สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาชมธรรมชาติยามเช้ากัน เช้าเนี่ยมีนกกระยางขาวมาลงสระเยอะมากเลยนะ จำนวนหลักพันตัวเลย มาหากินลูกกุ้งฝอยแล้วก็ปลาตัวเล็กๆกันน่ะ เขามารวมตัวกันทั้งฝูงเลยล่ะเพื่อนๆ สระน้ำเนี่ยเท่าที่เราเดินดูอยู่เนี่ยนะ ก็จะมีน้ำสูงแค่หน้าแข้ง บางจุดก็แค่หัวเข่า แต่ก็ยังมีลูกกุ้งปลา ลูกกุ้งฝอย ปะปนอยู่บ้างเหมือนกัน น้ำน้อยๆแบบนี้นกกระยางขาวชอบมาลง แต่ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นนกกาน้ำนะ เพราะเขาดำผุดดำว่ายจับลูกกุ้งลูกปลากินเก่งมาก นกกระยางขาวก็จะเดินชายๆขอบๆสระน้ำ แต่ครั้งเนี้ยมันเยอะมากเลยเพื่อนๆ